นี้จะมาแนะนำโปรแกรมรีโมทนะครับไว้บริการลูกค้านะครับ ชื่อว่าโปรแกรม TeamViewer ครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้าไปที่ในส่วนของ Google เพื่อเราจะทำการค้นหานะครับ ในกรณีที่ลูกค้ายัง ไม่ได้ ดาวน์โหลดนะครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ เห็นตัวอักษรที่แสดงไหมครับ TAM ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ TAM แต่ของผมขึ้นเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น TeamViewer เหมือนตัวอักษรข้างบนครับ กดเลือกครับ เราก็สามารถที่จะกดเลือกนะครับ ไปที่ TeamViewer มันจะเข้ามาในสู่ของหน้าการค้นหานี่ครับ ปกติของทุกคนนะครับจะขึ้นอันแรกนะครับ ก็คือ ตามภาพนะครับจะขึ้นอันแรกตัวนี้ครับ แต่พอดีของผมนี่จะขึ้นเป็นในส่วนของ ดาวน์โหลด TeamViewer นะครับ สามารถเลือกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปครับดาวน์โหลด ก็สามารถที่จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะ กดเพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ กดที่ปุ่มเขียวได้เลยครับ ดาวน์โหลด บางคนอาจจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดฟรีหรือว่าอะไรแต่พื้นฐานนะครับก็คือดาวน์โหลด มาดูที่มุม ซ้ายล่างนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ทำการดับเบิลคลิกไปที่เขาได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ผมจะไปช้าๆหน่อยนะครับ จะมีให้เลือก3 choice นะครับ ปกติก็คือเลือก choice แรกนะครับ ไม่ต้องทำการแก้ไขอะไรก็คือ default ไปนะครับ แล้วกด accept ตกลงนะครับ ให้โปรแกรมได้ทำการติดตั้ง รอแป๊บนึงครับ หน้าจอจะโผล่ออกมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ อาจจะขึ้นเป็นตรงนี้เราก็กด อันที่2นะครับ no คือ เราเป็นแค่ผู้ใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ ก็เสร็จแล้วครับ โปรแกรม TeamViewer เราก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะแจ้งรหัสตัวนี้ครับ ทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรมมานะครับ รหัสตัวนี้จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็น 8 รหัสจะเปลี่ยนทุกครั้ง ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าการทำงานเนี่ย จะมีอันตรายหรือเปล่า ดูนะครับผมดับเบิลคลิกเปลี่ยนมานะครับ password ตัวนี้จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นเห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็น 7B48Z0 แจ้งเลขตัวนี้นะครับ มาให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะเข้าไปรีโมทควบคุม ดูแลท่านได้ถึง หน้าร้านเหมือนเราดูแลกันหน้าร้านเลยครับ เราจะอยู่ไกลกันเท่าไหร่เนี่ยครับ ไม่ต้องห่วง สามารถเข้าไปดำเนินการบริการหลังการขายได้ แล้วก็ปลอดภัยครับ ในกรณีที่ลูกค้าปิดโปรแกรมตัวนี้จะไม่มีใครเข้าเครื่องลูกค้าได้นะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เพราะอยากจะทำเป็นคลิปสั้นๆ รหัสจะเปลี่ยนไปทุกครั้งนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้รอเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรม TeamViewer ครับ ก็ลองดูนะครับในการใช้งานนะครับว่า เป็นโปรแกรมที่ดีบริการหลังการขายนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างให้อีกทีนะครับ ก็ปิดคลิปสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ